This is really special for me. Uh, Luke's always been, I've always looked up to Luke as my big brother, as my best friend, and uh, I'm very happy to, uh, to be here and to have this honor. Luke and Tay have come here today to express openly the vows of love that they have already pledged to one another in their hearts. The promises you make here today, one to the other, should not be made lightly, lest they be just as lightly broken. All of us here, your dear ones and friends, hope that the spirit of trust, understanding, and love may be with you. Luke, do you take Tay to be your lawfully wedded husband, to live together in the ordinances of holy estate of matrimony? Will you love him, comfort him, and honor and keep him in sickness and in health, and forsaking all others, so long as you both shall live?
I do.
Tay, do you take Luke to be your lawfully wedded husband, to live together in the ordinances and holy estate of matrimony? Will you love him and comfort him and honor and keep him in sickness and in health, forsaking all other, so long as you both shall live?
I do.
เต้ อืมเจอกันในในร้านอาหารคือลูกไปกินข้าวกับเพื่อนแล้วก็เต้พาแม่ไปกินข้าวเป็นร้านอาหารมังสวิรัติแถวเอกมัย
อุ๊ยทำไมฝรั่งนี้ไม่แต่งตัวเยอะขนาดนี้สีสันเต็มไปหมดเลยบ้าหรือเปล่าวะ คือถึงขั้นมองว่าบ้าพี่
ผู้ชายนั้นหล่อนะแต่ไม่รู้จะคุยยังไงเลยแต่บังเอิญเราไปห้องน้ำไว้ช่วงเวลาเดียวกัน
เออเออไปฉีดตอนนี้ก็ได้วะก็ปวดพอดีไปดูแล้วกันอะไรอย่างเงี้ยลองดู
เส้นทางจากร้านอาหารถึงห้องน้ำมันไกล
ถ้าถ้าเขาเดินเข้ามาคุยเราจะคุยเขาก็เข้าเข้ามาคุยจริงๆ
เราแบบอาจจะเดินช้าด้วยแล้วก็คุยคุยคุยแล้วแลกเบอร์กันก็ไม่ได้ตามหาความรักแต่มันตามหาเรามันแปลกตั้งแรกรู้สึกว่าเราเป็นคนคนเดียวกันคือสนใจในสิ่งเดียวกันสนใจฝึกโยคะสนใจอาหารมังสวิรัติเต้มีความสามารถที่จะผลักดันให้คนไปได้ไกลมากมันชอบทำอะไรแบบครึ่งทางแล้วก็ไม่จบเออเยอะแต่มีแบบไอเดียเยอะมากไอเดียเยอะแล้วว่าจะทำแล้วก็ไม่จบทำแล้วก็ไม่จบแต่ที่ผ่านมาอยู่กับเต้ก็ส่วนใหญ่แบบโปรเจกต์ทุกอันก็ทำให้จบจุดที่ไม่เหมือนกันมันผลักดันให้เราไปได้ไกล
ลุคเป็นคนที่นิ่งมากพี่เย็นเพราะเต้เป็นคนที่ใจร้อนสุดๆแล้วพอเจอลุคแล้วเนี่ยถ้าใจร้อนด้านดีลุคจะพาเสริมทันทีดันทันทีถ้าเราใจร้อนในด้านร้ายเนี่ยลุคจะนิ่งแล้วก็จะกดเราได้แบบทำให้เรารู้สึกเย็นทันทีโดยที่ไม่รู้ตัวเอง มันสบายใจมากเลยพี่ มันแปลก แค่ใจเย็นหลายๆอย่างมันพาทำให้ชีวิตมันแบบ พลิกเลยครับ เออวิธีคิดวิธีการทำงานวิธีใช้ชีวิต ความกลัวที่แบบกลัวนู่นกลัวนี่ลุคก็จะมาคอย support ให้มันแบบเดินหน้าไปเถอะอย่าไปคิดมาก
พอมีแฟนแล้วรู้สึกมีความสุขมากขึ้น การที่เรารู้ว่าจะมีคนที่เราพึ่งพาได้ในในทุกสิ่งทุกอย่างมันจะทำให้เราไม่ไม่ค่อยเครียดกับอนาคต อนาคตมันจะเป็นอะไรก็ได้ หนังที่เราทำมา production ที่เราทำมารายการอาจจะประสบความสำเร็จ หรือไม่แต่ไม่ว่าไปทางใดก็ จะมีเต้อยู่ตลอด
ทำไมเหมือนรู้สึกรู้จักกันมานานมากแล้วอะ เออแต่ไม่เคยกอดใครรู้สึกอย่างนี้มาก่อนอะ พอเข้าปีที่สามลูกเริ่มเลย เออแต่งงานดีไหมอะ
ก็ลูกขอเต้ ว่าเอออยากแต่งงานไม่ได้ไม่ได้เป็นอะไรเหมือนในหนังไม่ได้ลงมาคุกเข่าอะไรอะไรอย่างนั้นอันนี้ไม่มีเลยแค่บอกว่า เต้อยากแต่งงานกับลูกไหม ลูกอยากแต่งงานกับเต้มาก แล้วตอนแรกคิดว่าเต้อาจจะไม่เข้าใจแต่อาจจะยังไม่มีภาพในใจว่านี่เป็นสิ่งที่เป็นไปได้ เออ ว่าจะดีเหรอ แต่เต้บอกเลยเต้ไม่ได้แบบกลัวว่าจะไม่อยากอยู่กับลูกแต่แค่คิดว่าเป็นความกลัวเขากลัวสังคม กลัวเพื่อนจะคิดยังไง
ขี้กลัวอืม ขี้กลัว การที่เราไม่ตัดสินใจแต่งงานเป็นเพราะว่าเรากลัวว่าแม่จะรู้และแม่จะทำยังไง แล้วสังคมแม่ที่แม่มีสังคมเพื่อนเยอะมากแล้วถ้าสังคมเพื่อนแม่รู้ว่าเราเป็นแล้วแม่จะเป็นยังไงแล้วแม่จะต้องเป็นทุกข์แน่เลยว่าแบบเดี๋ยวคนแถวนั้นจะไปบอกว่าแบบลูกค้าแม่เพื่อนแม่บอกเฮ้ยลูกแกเป็นเกย์แต่งงานกับผู้ชายอะไรอย่างเงี้ย
ตอนมาเมืองไทยจริงๆแปลกใจว่าคนไทยกลัวคนอื่นมากขนาดนี้จะคิดตลอดว่าคนอื่น จะพูดอะไรคนอื่นจะคิดยังไงเขาจะนินทาเราไหม คือไม่เคย อยู่ในสังคมที่คนกลัวคนความคิดคนอื่นมากขนาดนี้ เป็นเป็นอุปสรรคในชีวิตได้ ถ้าไม่กลัวคนอื่นมันจะกล้าทำ ในสิ่งที่เราอยากทำแต่ต่อเมื่อเรากลัวว่าคนอื่นจะคิดยังไงมันจะเป็นอุปสรรค ซึ่งเต้เป็นอย่างนั้นในช่วงแรก แต่ประมาณช่วง หกเจ็ด เดือนที่แล้วมันอยู่ๆก็ไม่เป็นไม่รู้เกิดอะไรขึ้น
ลูกก็แนะนำโยคะให้เข้ามาในชีวิต สัมผัสอะไรหลายอย่างข้างในตัวเราเอง แล้วทำให้เรากล้าที่จะบอกแม่ มันทำให้เราอยู่กับปัจจุบันนะพี่ เรามีความสุขกับปัจจุบัน เราเคารพตัวเองมากขึ้น พอเราผ่านจุดนั้นมาเรารู้สึกว่า เฮ้ย สุดท้ายแล้วความสุขมันคือของเราปะเรารู้สึกว่าเรายังไม่ใช้ชีวิตของเราเองเนี่ย มันจะเสียใจไหม ก็เลยตัดสินใจเลย เอาเลยลุกปีนี้ ทำเลย อืม
happy มากรู้สึกรู้สึกช่วงนั้นรู้สึก happy มาก happy มากๆเออเหมือนที่อยากมันงานแต่งงานในฝัน เป็นอะไรแรกๆที่บ้าน ที่ไม่เครียดไม่วุ่นวายสนุกสนุก ทุกคนช่วยกันทำ
สำคัญงานแต่งงานคือมีเฉพาะคนที่ใกล้ตัวคนรอบข้าง ที่รักเราเข้าใจเรา
คิดว่าเป็นการการส่งต่อพลังงานความความรักที่ที่คนอื่นมี เออและการประกาศให้ทุกคนรู้ว่าเออ เราเป็นแบบนี้เรารักกันเราจะอยู่กันตลอดชีวิต
มันมันปลอดภัยคือแค่สีหน้าตรงนั้นนะครับอืม ว่าเขาจะไม่ทำร้ายเรา แล้วเขาจะดูแลเราเนี่ยครับ ไม่มีอะไรมาการันตีไม่มีเงินทองไม่มีอะไรแต่รู้ว่ามีความสุขที่จะพร้อมให้ เหมือนลุกจะอยู่ดูแลเราไปตลอดชีวิตอย่างเงี้ยใช้คำว่าตลอดชีวิตเลยนะ แต่งเสร็จแล้วเนี่ยมันมีความสุขมากพี่บอกเลยว่ามีความสุขมาก พวกเต้กับลุกคุยกันเลยว่ามันไม่ใช่แค่บอกว่านี่คือผูกมัดว่าเธอไม่เธอเป็นของฉันไม่ใช่ แต่เราเลือกที่จะแต่งงานกันเพราะเราจะสัญญาว่าเราจะดูแล กัน
I pronounce and declare you husband and husband. You may now kiss your husband.
รักเต้ I love you too. มีความสุขมากขึ้นนิ่งมากขึ้น แต่ก็รู้สึกว่าเออคนนี้จะอยู่กับเราตลอด ได้อีกหกสิบเจ็ดสิบปีกับคนนี้ รู้สึกดีนะชอบคิดถึงอนาคตเอออนาคตจะเป็นยังไงเราจะเป็นยังไงตอนแก่ บางทีเห็นคู่แก่หกสิบเจ็ดสิบที่อยู่ด้วยกันมีความสุขก็เออเราจะเป็นอย่างนั้นไหมตอนเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสิบ